Good morning ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมทุ่งนานะคะ ปั่นจักรยานไปนา นี่ค่ะ สองข้างทางจะเต็มไปด้วยต้นข้าวนะคะ ที่เป็นสีเขียว แล้วก็มีความเหลืองๆนิดๆ เนื่องจากมันเหลืองแดดนะคะ ฝนไม่ตกน่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ มันจึงทำให้ต้นข้าวมีลักษณะที่เป็นแบบไม่ได้เขียวสวยเลย นี่ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังสดชื่นนะคะ ชอบมากบรรยากาศสีเขียวแบบนี้ แต่วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะ อบอ้าวมาก สังเกตจากต้นไม้ไม่มีความกระเพื่อม ไม่มีความแบบพลิ้วไหวลู่ลมเลยนะคะ บรรยากาศนิ่งมาก แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง 9 โมง มันยังประมาณ 8 โมงนิดๆ อากาศมันก็ยังได้อยู่นะคะ แดดก็ไม่ได้แรงมาก ก็รับวิตามินแบบเต็ม 100% หรือเปล่า คิดไปเองนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ อยากให้ทุกคนมาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ นี่ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตอนเช้าๆ เหมาะมากนะคะ แบบ 8 โมงถึง 9 โมงกำลังดี ถ้าสายกว่านั้นคือแย่แล้วนะคะ ตอนเย็นก็แนะนำให้มาช่วง 5 โมงถึง 5 โมงครึ่ง 5 โมงเย็นนะคะ ดีเหมือนกัน จนถึง 6 โมงหรือ 1 ทุ่มก็ได้ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินช้ามาก นี่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ